สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อจ้า หนุ่มสุพรรณ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสองปีหกเจ็ดมาแล้วนะคะ เด่นแปดและเก้า หวยไทยหวยรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มากอะ ไปชนกับ อาจารย์นอตตี้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าสิซื้อได้บ่ แต่ว่าบ่ชนกับเลขไอ้หางเดียว อีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นแปดสองสองแปดนะคืออันไปแล้วเรียบร้อยบ่มีหม่องสิซื้อในเป๋าตังก็บ่เหลือจักใบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิรอของอ่า สลากกองสลากพัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าไปกดเอาอยู่ตรงนั้น เลขของแอดหนุ่มสุพรรณนี่ก็สิมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์และก็เก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขของเพิ่นเด่นแปดกับเก้า อาจารย์นอตตีเนี่ยให้ แปด รูดแปดแล้วก็สิมาชนแปดศูนย์ แปดเก้า แปดหนึ่งของอาจารย์นอตตีแปดนี่ชนหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของนาอ้วนนวดประจำที่หนึ่งเดือนสองปีหกเจ็ด ของนาอ้วนในชุดชุดเต็บโทษชุดตัดค่ะพี่น้องค่ะให้เก้าห้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้า เก้าแปดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้าห้าแปดอันนี้บ่ชนค่ะแต่ว่า มีแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเลขอื่นมัน อันมันดังกะมา หานาอ้วนนะคะของเพิ่นนี่ก็เขาดูเขาบ่อยเลขก็บ่ค่อยดังค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็ม เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองแปดหก แปดห้าแปดสี่แปดสามนะคะสำหรับหน้าอ้วน ให้เด่นเจ็ดอันนี้เด่นเจ็ดก็เด่นแปด หลักเก่าสิมาหลักร้อยเนาะค่ะ เก้าเจ็ดห้าเก้า หก เก้าแปดหกแล้วก็เก้าแปดห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนาอ้วนแล้วก็แอดหนุ่มสุพรรณนำแล้วก็เยวันมีหลักร้อยให้สำหรับแอดใบเขียวนี่แอดอ่า แอดท่านนี่นี่งวดที่แล้วนี่ให้หลักร้อยเก้าหกแล้วก็ศูนย์งวดนี้ให้หนึ่งให้เจ็ดให้หกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับหลักร้อย หลักร้อยนี่เขามาหลายงวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เขามาเกือบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเกือบสิบกว่างวดเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับหลักร้อย ให้เพิ่นให้มาสามตัวนะคะร้อยหนึ่งหกแล้วก็เจ็ด เอาไปจับใส่ของแอดหนุ่มสุพรรณก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ฝากขอบคุณทุกๆแอดทุกๆท่านนำค่ะพี่น้องค่ะ หวยทุกหวย เลขทุกเลขมีเขามีออกเด้อค่ะพิจารณาซอยกันค่ะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ารวยรวยรวยนะคะ